สวัสดีครับมาอยู่ในเกม LINE Rangers นะสำหรับวันนี้ก็จะมานะครับรีวิวนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวนะครับสังกะก็ถือว่านะครับเป็นสายนะครับ damage สายว่องไวนะครับธาตุไฟแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ แค่เอามาทดสอบเล่นๆนะครับ เดี๋ยว จะทำการนะครับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ถือว่านะครับได้มาแล้วก็ทำการทดสอบนะครับอาจจะ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่านะครับใช้งานได้ อันนี้เดี๋ยว ขอเพิ่มเลเวลนิดหน่อยนะครับ เป็นตัวที่เอามาใช้งานถือว่าได้นะครับ แต่อาจจะ ใช้งานอาจจะไม่ ถ้าจะเอาใช้งานจริงๆ มันอาจจะไม่เก่งพอนะครับ แต่ว่า แค่เอามาดูนะครับว่ารีวิวเล่นๆนะครับ ว่าการใช้งานมันได้ประมาณไหนเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ นี้นะครับมีความสามารถนะครับ ก็จะเป็นนะครับยกเลิกนะครับผล buff ด้านลบให้เพื่อนนะครับ ล้าง buff นะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีครับเพิ่ม damage โจมตี 200%นะครับ เพิ่มความแม่นยำ 30%ถ้า skill แล้วก็ความสามารถถือว่าดีนะครับ พอใช้ได้นะครับ อย่างที่2นะครับ ก็จะเป็นนะครับ ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับศัตรู 30%นะครับ ลดอัตราหลบนะครับ 60%แล้วก็ทำ damage 4,000%นะครับ damage ธาตุไฟ 4,000%หนักนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านะครับเป็น damage หนักเหมือนกัน แต่ว่า มันมีข้อเสียนะครับ skill ไม่ทะลุอมตะตรงนี้นะครับ ก็ข้อเสียดูนะครับ ถ้า skill ตรงนี้นะครับ buff หน้าป้อมนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถนะครับในการนะครับ กระเด็นถอยหลังนะครับของสายพลังนะครับ อันนี้นะครับก็ปล่อยตัวมาประมาณ 5 วินะครับ สายพลังมีโอกาสที่จะกระเด็นถอยหลังนะครับ แล้วก็จะอมตะจะหายนะครับ แต่ก็คือนะครับมันได้แค่สายพลังนะครับ อันนี้ก็ อาจจะไม่เทพเท่าไหร่นะครับ แล้วความสามารถนะครับ 9 ดาวก็อาจจะไม่สุดบ้างนะครับ อันนี้จะได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเสียดายมากนะครับ ได้แค่นี้แต่ว่า ลองดูนะครับผมไม่ใส่นะครับ ประเภทอัปเกรดธาตุหรือว่าอะไรให้นะครับ แค่เอาไปใช้งานดูนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่พอใช้ได้เอาไปฟาร์มไปทำอะไรก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับ แต่ว่า PVP นะครับ ถ้าไม่มีความสามารถทะลุอมตะเองนะครับ มันจะ ลำบากนะครับ นี่ดูนะครับ วิ่งปกติเลยนะครับ ส่วนมากนะครับตัวรองๆก็ ไม่ buff นะครับ นี่แต่ว่า skill buff นะครับทำการดีนะครับ หลบต้านดีนะครับ พอป้องกันได้นะครับ อันนี้นะครับดู แต่ว่านะครับนี่ skill buff ดีนะครับ แล้วก็ทำ damage พอได้นะครับ ที่ดูจังหวะนะครับ buff นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ถือว่านะครับ จิ้มไปนะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ skill อาจจะไม่เวอร์นะครับ แต่ เป็น skill ที่พอดีนะครับที่พอใช้ได้มี damage อะไรนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่พอเอาไปใช้งานได้นะครับ ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะ ไม่สุดมาก แต่ก็พอเอาไปใช้ได้ ถ้าจะเอาไปใช้งานใน PVP จริงนะครับ ถ้ามีทีมนะครับ ที่ยกเลิกอมตะต่อเนื่องให้ได้ ก็เอาไปใช้ได้นี่ครับ วิ่งเร็วด้วยนะครับ สายว่องไวนะครับนี่ครับ โจมตีได้นะครับทำอะไรน่าจะพอไหวนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวฟาร์มตัวอะไรก็พอได้นะครับ แต่เอาจริงนะครับ damage ดีนะครับ skill แม่นนะครับ แต่ ไม่ทะลุอมตะนะครับ จะอ่อนไปหน่อยนะครับ ถ้าตัวดีกว่านี้น่าจะสนุกนะครับ นี่นะครับเลเวลนะครับ140นะ skill อาจจะไม่แรงนะครับ แต่ว่าถ้าตัว max ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ combo นี้นะครับน่าจะได้แค่ตัวเดียวนะครับ ลูโดตัวเดียวนะครับ ที่ถือว่านะครับใช้การได้ดีแต่ตัวนี้ก็ น่าจะยังไม่ค่อยไหวนะครับ นี่ครับดูนะครับ skill ก็พอใช้ได้นะครับนี่ buff ได้นะครับ แล้วก็ออก skill ดีด้วยนะครับ อันนี้นะครับตัวนะครับ buff นะครับออก skill ดีออก skill ได้เร็วนะครับ คือทุกอย่างนะครับมันออก skill มันถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่าดูนะครับถ้าดูสายพลังนิดหน่อยนะครับ ความสามารถ hyper นะครับ จะทำให้นะครับสายพลังนะครับกระเด็นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวไหนเป็นสายพลังนะครับ แต่ว่ามันจะมีผลไหมนะครับ นี่นะมีกระเด็นนะครับตัวข้างหลังสุดนะครับสีม่วงๆนะครับ มีกระเด็นล้มไปเองนะครับ แต่ว่าน่าจะใช้งานพอได้นะเอาเป็น hyper ประมาณนี้พอใช้ได้นะครับ ความสามารถก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะมันดี ดีเยอะด้วยนะครับ ก็คือนะครับ ตัว ออก skill นะ skill buff นะครับ ไม่ buff หน้าป้อมแต่ว่านะครับไป เข้าไปในพื้นที่นะครับของศัตรูนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่มันออก skill buff ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ใส่เกียร์มาด้วยนะครับ อัตราออก skill มันจะเยอะนะครับ 80%นะครับ แล้ว skill นะครับที่เป็น skill damage นะครับ skill damage บางตัวมันไม่ออก แต่ว่าตัวนี้ออกแล้ว skill นะครับเร็วนะครับ skill damage เร็วด้วย แต่ว่านะครับ1นะครับคือไม่ buff หน้าป้อม 2 ไม่ทะลุอมตะ แต่ก็ยังมีข้อดีนะครับ skill ออกเร็วนะครับ skill buff เร็ว แล้วก็ skill ความสามารถ hyper นะครับ ความสามารถ hyper มันออกได้นะครับ ถือว่านะครับอยู่ในความสามารถที่กำลังดีนะครับ แต่ น่าจะใช้งานจริงนะครับ PVP นะครับหลักๆก็คือนะครับไม่ไหวนะครับ แต่ว่าเอาไว้เล่นสนุกๆได้นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ ทดสอบประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่เก่งมากแต่ก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก็นะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ